สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Dawn of GAIA ก้าวใหม่โลกธุรกิจกับผมนายแพทย์วาโยอัศวรุ่งเรืองครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแนวคิดและเทคโนโลยีที่คิดค้นโดยชาวญี่ปุ่น เพื่อให้พวกเราทุกคนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่สะดวกสบายและก็ดียิ่งขึ้นครับ ถ้าพูดถึงเครื่องมือทางการแพทย์แล้วนั้น เรามักจะคิดว่าจะต้องกำเนิดมาจากโรงพยาบาลชั้นนำหรือห้องแลบขนาดใหญ่เสมอไป แต่ในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิวัฒนาการทางการแพทย์ซึ่งเกิดภายในห้องแลบเล็ก ๆ แต่กลับสามารถช่วยชีวิตคนได้เป็นล้าน การคิดค้นเครื่องมือแพทย์โดยนายแพทย์ชาวญี่ปุ่น ซึ่งมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าครับที่จะช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็ง ความพยายามของคุณหมอจะประสบความสำเร็จลุล่วงตามที่ตั้งไว้หรือไม่ เราไปติดตามชมใน Dawn of GAIA ครับ ขอปรบมือดังๆให้กับนายแพทย์ชาวญี่ปุ่นนะครับในการที่มีความพยายามอย่างสุดความสามารถ ในการคิดค้นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ และค่าใช้จ่ายไม่แพงสำหรับช่วยเหลือชีวิตมวลมนุษยชาติครับ เราจะเห็นได้ว่าการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนั้นไม่จำเป็นจะต้องเกิดมาจากห้องแลบใหญ่ๆ หรือราคาแพงเสมอไป เพียงแค่เรามีความคิดดีๆ และก็ความตั้งใจ เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือโลกเราให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบกับรายการที่จุดประกายความคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ได้ใหม่ ทางช่อง 3 SD กับรายการ Dawn of GAIA ทุกวันอาทิตย์ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ